แฟนเก่าจะกลับมา เรามาดูพลังงานไพ่กันนะทุกคน เป็นดวงโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะ แฟนเก่าของคุณจะกลับมาจริงๆไหม เป็นคลิปแรนดอมนะสำหรับคนที่มีการรอคอย คนที่ไม่มีการรอคอยผ่านได้นะ แฟนเก่าจะกลับมาจริงไหม เป็นพลังงานโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะ แฟนเก่าจะกลับมาจริงไหม เป็นคลิปโดยรวมนะ เขาจะกลับมาหาคุณจริงๆไหม คนที่เดินจากคุณไป เป็นคลิปแรนดอมนะ 5 ใบนะ แฟนเก่าจะกลับมาจริงไหม Eight of Cups เขาอยากจะมาดูแลคุณ เขาอยากจะมาอุปถัมภ์ค้ำชูคุณ คนคนนี้ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนใต้สำรับ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เวลานี้เขาคิดมากหนักมาก เขาคิดหลายๆเรื่องหลายๆอย่าง คนคนนี้ มีความคิดหนักมากนะ คนคนนี้ เขาคิดถึงคุณนะ คนคนนี้ เขาคิดถึงคุณมากมาย ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน คิดถึงคุณหนักมากๆ คนคนนี้ เวลานี้ เขาเคยเสียใจ เขาเคยผิดหวัง เขาเคยเจ็บ เขาเครียด เขานอนไม่หลับ เวลานี้ ช่วงนี้ เขารู้สึก ที่ผ่านมาคุณสองคนเคยมีความไม่เข้าใจกัน คุณสองคนเดินออกจากกัน ห่างเหินกันไป เวลานี้เขามีความคิดมาก คิดเยอะ เขาอยากจะกลับมาหาคุณ เขาอยากกลับเข้ามาคุณ เขาคิดมากมาย คนคนนี้ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม จริงจังมุ่งมั่น คนนี้เป็นคนจริงจัง ทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเป็นคนจริงจังมุ่งมั่นต่างๆนะ เขาอยากจะมาเริ่มต้นใหม่คุณจริงๆคนนี้ เขาอยากเริ่มต้นมากๆกับคุณนะ อย่างไม้เท้าเมษสิงห์ธนูธาตุไฟ เขาจะมาดูแลตามค้ำชูคุณ เขาจะเดินทางมาคุณคนคนนี้ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนเก่าๆของคุณจะกลับมาจริงๆทุกคน เขารู้สึกว่าคิดถึงคุณมากๆ Temperance ทุกสิ่งทุกอย่างต่อไปนี้จะเจอแต่สิ่งดีๆนะ คุณสองคนต้องปรับตัวเข้าหากันนะ เขาจะกลับหาคุณอย่างแน่นอน คนรักเก่าคุณกลับมาหาคุณอย่างแน่นอน การรอคอยของคุณครั้งนี้จะสมหวัง เขาจะกลับมาคุณอย่างแน่นอน